นกกระยางยืนขาถ่างกลางทุ่งนา นกกระยางยืนขาถ่างกลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมเหรอ เอาใหม่ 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 เอาใหม่
ยังไม่พร้อม
อ่ะ พร้อมยัง
ยัง พร้อมแล้ว
พร้อม นกกระยางยืนขาถ่างกลางทุ่งนา นกกระยางยืนขาถ่างกลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็จิก
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
เอ้า ยังไม่พร้อมอีกเหรอ
ยังไม่
โอ
ยังไม่ได้
้ ขาดอะไรอะคะ อ๋อ ใส่ปีกด้วย อ๋อ
ใส่ปีกยังไม่พร้อมไง
ยังไม่พร้อม
โอเคพร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะ นกกระยางยืนขาถ่างกลางทุ่งนา นกกระยางยืนขาถ่างกลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็จิก จิก จิกแล้วมันก็จิก จิก จิก โอเค
ไหนขอดู